สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยิ่งยงแจงเป็นแค่พรีเซนเตอร์ถั่งเช่าไม่ใช่เจ้าของช่วงหลังมานี้โฆษณาที่โผล่ตามสื่อบ่อยๆคงหนีไม่พ้นสินค้าถั่งเช่าที่โหมโฆษณากันตามช่องโทรทัศน์อย่างหนักหน่วงซึ่งต่อมามีองค์กรต่างๆออกมาเตือนว่าการรับประทานถั่งเช่าหากกินเข้าไปมากๆก็จะเสี่ยงทำให้เกิดอันตรายการโหมโฆษณาบนสื่อแบบไม่มีการควบคุมแบบนี้ถือเป็นการโฆษณาเกินจริงหรือไม่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาได้มีผู้สื่อข่าวรายงานว่านายยิ่งยงยอดบัวงามนักร้องลูกทุ่งชื่อดังซึ่งเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ถั่งเช่ายี่ห้อหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่าตนยืนยันว่าบริษัททำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างทั้งหมายเลขอย.คุณภาพโรงงานการโฆษณาที่ไม่เกินความจริงซึ่งทางกสทช.ที่พูดถึงถั่งเช่าก็ไม่ได้หมายความว่าพูดถึงแบรนด์เราทางนี้ตนยืนยันว่าถั่งเช่าของเราคือถั่งเช่าทิเบตแบบออร์แกนิกได้รับรองจากเกษตรอินทรีย์ของสหรัฐอเมริกามีโรงงานได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า รับรองความปลอดภัยแน่นอนไม่เคยถูกผู้บริโภคร้องเรียนหากมีการตรวจสอบจริงก็สามารถเข้ามาดูได้เลยเพราะโรงงานอยู่ในประเทศไทยขณะเดียวกันตนขอชี้แจงว่าตนไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทเป็นแค่พรีเซนเตอร์ซึ่งก่อนรับงานก็มีการตรวจบริษัทอย่างละเอียดเพราะตนเคยทำธุรกิจเอาความผิดพลาดครั้งก่อนเป็นบทเรียนเรียนรู้ใหม่ส่วนคนที่ตีข่าวว่าอย.จะฟันตนเรื่องถั่งเช่าเรื่องนี้เป็นข้อมูลที่ผิดและตนก็กำลังรวบรวมหลักฐานเอาผิดอยู่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ